เ่ินทางปลอดไทยได้หลืเนีตตรงหอตรงนี้ได้รุ่นเลอเออไปแม่ไม่ตายโหก็ป่าเด้ยบายหนุกครับ เดินทางปลอดภัยแม่ออกข้างคุณปเอออรเมอนันมันุ่มเดีมาส่งมันอยู่นี่